ไก่ของเราเนี่ยเราใช้ไก่บ้านตอนนะซึ่งคุณลักษณะพิเศษเขาเนี่ยจะมีความเหนียวความหนึบคือกินแล้วสู้ฟันอย่างนี้ดีกว่าใช่ หลักๆจะมีอยู่5เมนู signature ก็ต้องเป็นข้าวมันไก่อ๋อตอนนี้ธรรมดา50นะฮะพิเศษ60เคล็ดลับเหรอของเราก็จะใช้ของที่สดสะอาดใหม่อยู่ตลอดเวลาวันหนึ่งก็10กว่าตัวนะของหมดแค่ไหนเราก็แค่นั้น สวัสดีครับผมตั้มนะครับเจ้าของร้านจารุวรรณข้าวมันไก่ จุดเริ่มต้นร้านเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยคุณแม่ทำงานกพเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อเสียเงินเดือนข้าราชการก็เลี้ยงลูกไม่ได้ก็เลยออกมาทำร้านข้าวมันไก่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่ปี 2532 ปีนี้ก็น่าจะ34 ปีแล้ว เหนื่อยนะลำบากมากยิ่งช่วงแรกๆเนี่ยเรา ขาดทุนเลยดีกว่าช่วงหวัดนกช่วงแรกเนี่ยคนไม่กินไก่เลยสู้มาจนแบบสุดท้ายแล้วขอเงินพี่สาวก้อนหนึ่งบอกว่าถ้าก้อนนี้หมดเลิกทำแล้วไปทำงานบริษัทแล้วพอผ่านก้อนนั้นมาได้ปุ๊บร้านก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ใช่ ใครที่ไม่เคยขายเนี่ยเขาจะคิดว่ามันง่ายนะแต่จริงๆมันไม่ง่ายรายละเอียดมันเยอะสูตรเนี่ยแม่เนี่ยเป็นคนเริ่มมาก่อนเราก็พัฒนาค่อยๆพัฒนาไปแล้วแม่ก็ค่อยๆพัฒนาให้แบบว่าให้มันเข้ากับถูกปากกับคนไทยอ่ะถามว่าคนกินสมัย20ปีก่อนมากินตอนนี้รสชาติมันอาจจะเพี้ยนไปนิดนึงใช่เพราะว่าผมเนี่ยอาจจะมาปรับสูตรขึ้นนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ จุดเด่นของผมนะครับข้าวของผมเนี่ยจะไม่ค่อยมันมากเพราะว่าเราจะหุงจากหม้อแล้วก็ขึ้นมาพักที่โอ่งดินไก่ของเราเนี่ยเราใช้ไก่บ้านตอนนะไก่บ้านตอนซึ่งคุณลักษณะพิเศษเขาเนี่ยจะมีความเหนียวความหนึบคือกินแล้วสู้ฟันอย่างนี้ดีกว่าใช่น้ำจิ้มเราจะมีครบรสหวานเผ็ดเปรี้ยวเค็มมีหมดเลยเหมือนก็เหมาะกับคนไทย ตอนนี้ก็เราจะมีข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ทอดข้าวหมูอบแล้วก็มีข้าวคอหมูทอดแล้วมีข้าวหมูแดงหมูกรอบหลักๆจะมีอยู่5เมนู signature ก็ต้องเป็นข้าวมันไก่อ๋อตอนนี้ธรรมดา50นะฮะพิเศษ60วันหนึ่งก็10กว่าตัวนะมันก็ค่อยๆไปมันเป็นธุรกิจที่แบบว่าเราเลี้ยงครอบครัวได้แค่นี้ก็อยู่ได้นะเคล็ดลับเหรอของเราก็จะใช้ของที่สดสะอาดใหม่อยู่ตลอดเวลาของเราจะทำเสิร์ฟออกมาเรื่อยๆจนประมาณก่อนเที่ยงเนี่ยเราก็จะเลิกทำแล้วของหมดแค่ไหนเราก็แค่นั้นใช่หมดแล้วเราก็เก็บ ฝากร้านจารุวรรณข้าวมันไก่เจริญนคร31นะครับร้านผมเนี่ยจะเปิดทุกวันตั้งแต่7โมงจนถึงบ่าย3หรือว่าจนกว่าของผมจะหมดนะครับลองมาชิมดูนะครับว่าร้านข้าวมันไก่ของผมเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงนะฮะ